สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้สาวพิจิตรจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ในสวนฝรั่งได้อจ้ะเบิ่งว่าเขาจะขายกันแบบใด แล้วก็ ไอ้นี่มาเก็บในสวนเลยได้อจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาขายเป็นกิโลค่ะ แล้วเขาก็เอารถมาจอด แล้วก็เอาถ้วยของเขาที่เตรียมมาไปชั่งกิโลก่อนนะคะพอเก็บมาเสร็จแล้วก็เขาก็เอามาชั่งกิโลว่าเขาได้จากกิโลแล้วเขาก็จ่ายตังค์ตามนั้นเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ารถลากับมาหลายมากเลยนะคะเนี่ย ลาก็มาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมถ้วยเตรียมจานไปใส่ไปชั่งกิโลนะคะนะคะ เพราะว่ากิโลก็จะอยู่ข้างใน เดี๋ยวสาวพิจิตรจะเอา เอากะละมังไปชั่งก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะขับรถเข้าไปในสวนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ทุกคนก็ถือเห็นบ่พี่น้องค่ะพอเขาชั่งเสร็จปุ๊บเขากะนะคะไปเก็บมาแล้วก็จะมีไอ้สตรอเบอรี่นะคะว่าเขาจะเอาเท่าใดเขาก็เอาถังไปใส่ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แดดดีค่ะ ฝรั่งกะพากันมาไอเป็นวันอาทิตย์นะฝรั่งกะพากันออกมา เพื่อที่จะไปเก็บ เก็บไปไว้เฮ็ดไอสตรอเบอรี่แล้วก็ไปเฮ็ดไอไปเฮ็ดแยมนะคะสตรอเบอรี่แยมแล้วก็ เฮ็ดตามไปเฮ็ดเค้กหรือว่าสารพัดที่เขาจะเฮ็ดได้เลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวสาวพิจิตรจะเอาไอ้กะละมังไปชั่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาไปไอ้เบิ่งกันต่อได้อจ้ะ ป้าทุกคนค่ะพอเฮาชั่งกิโลเราเรียบร้อยได้อจ้ะ เฮากะเดี๋ยวเฮาชั่งกะละมังเฮาเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปในสวนเลยได้อจ้ะพี่น้องค่ะ ในสวนสตรอเบอรี่เด้อค่ะ ป้าดรถหลายปั่นมามาคอนเสิร์ตจ้ะพี่น้องค่ะ แดดดีค่ะพี่น้อง สวนนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวนนี่เขากะจะเป็นอหย่างของเขาทุกปีแล้วก็ มันรถลาก็เยอะมากเขาจะเอาฟางวางไว้นะคะ แล้วก็ไอ้ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะพอเขาเก็บมาเขาก็จะมาสั่ง ไปเขาไปในสวนนำกันค่ะ ไปหาไก่ ไปหาไก่นี่ค่ะ สวนเขาก็จี นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะเขาจะขับรถเขาไปไกลจักหน่อย ไปพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ นี่เด้อค่ะฝรั่งก็เก็บมาพาลูกพาหลาน แดดมันดีค่ะ ทุกคนค่ะเพราะแดดมันดีเขาก็จีเป็นอีหยังที่แบบว่า ชอบบรรยากาศเลยเด้อจ้ะ เขาบอกให้มาหาไอ้ ไอ้องค์ผีเขาว่าจังซี่ ไอ้เด็กน้อยมันยิ่งที่ถือธงว่าจังซี่ มันจิมีบ่เดี๋ยวลองไปทางพูนเบิ่งดู มันมีบ่คะฝรั่งไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสวนใด นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ทางใดมันหลาย เดี๋ยวเขาก็จีเลี้ยวเข้าไปเลยเด้อค่ะ คนหลายครับพี่น้องเอ้ยคนพกผักโพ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 ดโพมันโลมาแต่ง บ่แม่นแต่สาวพิจิตรนะจ้ะเดี๋ยว นี่ค่ะที่จอดรถสวนเขาก็สวนใหญ่มากเลยนะจ้ะ นี่ค่ะสวนใหญ่มากเลย แล้วเราจะไปเก็บสักกับชิมได้นะคะเก็บได้ชิมได้แล้วเราก็เอามาจ่ายสตังค์ด้วยค่ะ เบิ่งว่าเขาให้เขามาหาเด็กน้อยวัยรุ่นว่าแตงซี่ถือธงจิมีบ่ล่ะเด็กน้อยวัยรุ่นถือธงเนี่ยอยู่ทางใดล่ะ เขาบอกสำคัญที่สุดนะจ๊ะก็ให้หาเด็กผู้หญิงที่ถือธงนะคะแล้วจะมีไหมเนี่ยคะ บ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะบ่เห็นเด็กน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปหาเด็กน้อยไม่ยิงนั่นก่อนเด้อจ้ะ อยู่ทางใด ค่ะทุกคนค่ะเพิ่นก็ให้เฮามาหาเด็กน้อยไม่ยิงเนาะเบิ่งว่าเด็กน้อยไม่ยิงนั่นอยู่ทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อสตรอเบอรี่จ้ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ นี่นะคะสวนสตรอเบอรี่เก็บหลายหลายได้อจ้ะ นี่ค่ะ คนมาเก็บเยอะมากเลยนะคะสวนก็ใหญ่ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะสวนใหญ่มากเลย หาเด็กน้อยไม่ยิงวางสั่นเด็กน้อยไม่ยิงอยู่คนไหนเนาะบาดทีเนี่ย นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เขาก็จะเฮาเฮาเก็บเป็นแถวแถวเลยเด้อจ้ะ นี่นะคะเขาก็ให้เราเก็บเป็นแถวแถว นี่เด้อค่ะ สวนสตรอเบอรี่ก็ใหญ่มากเลยนะคะวันนี้โอ้แดดดีแดดดีค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะก็จะออกตลอดเลยค่ะมีทั้ง ที่กำลังจะออกนะคะที่กำลังจะออกด้วยจ้ะ แล้วก็ พูนจนไปฮอดพุ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ สุดลูกหูลูกตาคนฝรั่งเขาก็มาเก็บ เห็นบ่คะเขาก็จะมีจัดล็อก ให้เก็บด้วยค่ะพร้อมทั้งมันฝรั่งเขาก็มาจอดแบบนี้อันนี้มาเก็บเองแล้วก็ไปสั่งกิโลด้วยค่ะบ่ได้มาเป็นรับจ้างด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เขามาเก็บแล้วก็ไปสั่งกิโลสตรอเบอรี่เก็บเองในสวนจ้ะ นี่นะคะเขาจะเอาจากโลเขาก็ ซิมก่อนถ้าเขาถือใจเขาก็เก็บถ้าล็อกใดเขาบ่ถือใจเขาก็ไปเลือกล็อกไม้ที่มันหวานได้จ้ะพี่น้องค่ะแต่เขาก็จะตั้งล็อกให้เขาเก็บค่ะ เดี๋ยวเขาจะย่างไปหาเด็กน้อยได้จ้ะพี่น้องค่ะที่เขา ให้เด็กน้อยว่าบอนใดที่เขาจะเก็บได้เขาจะมีเด็กน้อยไม่ยิ่งคอยล้อหลับเราอยู่เขาอยู่ได้จ้ะเขาเอิ้นว่า ที่ชาวสวนเขาจ้างเด็กน้อยมายืน ให้ตั้งแถวให้เฮานั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเด็กน้อยก่อนอยู่ทางใด คือบ่เห็นจ้ะ ไปหาเด็กน้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พูนเดี๋ยวเด็กน้อยเห็นละ เห็นเด็กน้อยละจ้ะ ไปทางไปทางพูนกัน เห็นเด็กน้อยอยู่ทางพูนแล้วพี่น้องจ้ะ เห็นเด็กน้อยมายิงอยู่ทางพูนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่กำลังออกก็มีได้จ้ะ นี่เด้อค่ะ กำลังออกนี่ สวยงามมากนะคะ กำลังออกกำลังเขียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะกำลังเขียว เขียวก็มีได้จ้ะ นี่กำลังออก สวยงามมากนะคะ แต่หวังว่าฝนคงจะบ่ตก ถ้าฝนตกลงมานี่ ทั้งแฉะทั้งเละเด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมคะกำลังออกเลย เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะกำลังออก นี่นะคะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาย่างไปหาเด็กน้อยมายิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทุกคนค่ะ ก่อนเขาจะเก็บสาวพิจิตรขอชิมก่อนนะคะ ว่าแถวใด เพราะว่ามันต่างพันธุ์นะคะ บางพันธุ์นี่กับเปรี้ยว บางพันธุ์กับหวานนะคะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวให้สาวพิจิตรชิมก่อนเนาะ ว่า พันธุ์ไหนมันจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาชิมอีพันธุ์ข้างหน้าเราดูสิ อันนี้มันจะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยมืนใช้เกิบมากกับมืนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราชิมเบิ่งเนาะ โอ้ยมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมก่อนเนาะ นี่แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อันใดแซ่บเขาก็จะค่อยไปเก็บเอา อืม แล้วอันก็จืดจ้ะพี่น้องจ้ะ บางอันก็จืดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งดู นี่มันก็ลนพี่น้องเอ้ยชาวสวนลิโตนชาวสวนเนาะ เดี๋ยวสาวพิจิตรซิมกันมึงด้วย มันลนมันก็บ่ค่อยได้ราคาเด้อพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวจะเก็บอันนี้จักหน่อยเนาะ นี่จ้ะ นี่ หน่วยงามงาม หน่วยมันใหญ่ค่ะ หน่วยมันใหญ่ เดี๋ยวเราจะลองเก็บไป ไปหอดทง เดี๋ยวเราจะเก็บทั้งพูนเขาให้เก็บทงด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บแถวนี้ไปก่อนเนาะ นี่จ้ะ ดูนะคะว่า เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่า เขาจะเก็บได้หลายบ่ นี่ค่ะ อันนี้มันก็เน่าเราจะค่อยๆเก็บเนาะ นี่ได้อจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาตั้งกองเก็บเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เก็บสตรอเบอรี่นะคะ นี่เด้อจ้ะ มันฝนมันถือฝนมันบ่ค่อยงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันโดนฝน มันโดนฝนค่ะโอ้ยแดดดี เดี๋ยวเราก็เก็บลงไปก่อนเนาะ นี่นะคะ มันโดนฝน โอ้ยลมมา ย่านแต่อันนี้ เห็นว่าพี่น้องค่ะ มันพอมันถือฝนแล้วมันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จะเลือกเอา นี่ค่ะ เลือกเอานะคะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ก็มันโดนฝนก็จะเละประมาณนี้แหละค่ะ เบื้องลิโตนเท่าสวนเนาะ นี่นะคะ โดนฝน เละไปหมดเลยค่ะ นี่ โอ้ย เป็นตากัน นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเก็บ เห็นบ่ มันโลนเมิดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นตาลิโตนเพิ่นแท้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บ่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่เด้อค่ะ เห็นบ่ จะจะขานเก็บเลยเนาะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหม เห็นบ่ค่ะ สวยไหม ทำไมมันไม่ค่อยเห็นเลยนะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ นี่สวยนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ สวยไหมคะ นี่จ้า ก็ เดี๋ยวหาเก็บสวยๆ หาเก็บงามๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คนหลายหลายพี่น้องจ้ะ คนหลายหลายเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะอืม นี่จ้ะก็จะพาเก็บ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คนหลายหลายพี่น้อง เบิ่งมันหล่น เบิ่งมันหล่นก็สงสารในชาวสวนเนาะ นี่ค่ะ ฝนมันตกค่ะ ทุกคนค่ะ ฝนมันตกแล้วมันหล่นนะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะ ลูกมันก็เสียนะคะ ลูกมันเน่านะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ลูกมันเน่า มันก็เสีย กะ โอ้ยลิโตนเพิ่นเนาะ เบิ่งเด้อค่ะบ่แม่นเก็บง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กะค้านเก็บเอาเนาะ นี่ค่ะ ก็มีลูกสวยๆอยู่นะคะ ก็อันนี้มันก็จี หวานนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็จะให้เราเลือกเก็บเอา ว่าเราจะเอาแบบใดเด้อจ้ะ นี่นะคะ เราก็เลือกเก็บ พอเราเก็บถึงตรงไหนแล้วก็เอาธงเสียบนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่สวยป่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ก็ ก็จะค่อยๆเก็บเอานะ คนหลายหลาย นี่ค่ะ ปานว่ามั่งก็คอนเสิร์ตให้ด้วยจ้ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวสาวพิจิตรตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมคะทุกคนค่ะมันก็จะค่อยๆเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเก็บเอา นี่ค่ะเพราะว่าเฮาก็เว้าดังบ่ได้เนาะเพราะว่าคนมันหลายจ้ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสวยๆนะคะ เราก็จะเอาแค่เฉพาะพอกินอยากจะชิมอยากซิมเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะให้ซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะทุกคนค่ะก็ ชิมได้นะคะชิมได้ ชิมได้นะคะ อืม อร่อย แสงมันแสงมันสะท้อนนะคะแสงมันสะท้อน เดี๋ยวเก็บต่อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็มีทั้งไทยทั้งแขกนะคะมาเก็บจ้ะจ้ะพี่น้องค่ะบางคนก็เก็บกับเขากับ บางคนก็บ่มีระเบียบหรอกค่ะ เขาก็จะเก็บแถวของไผของมันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ไอ้ส่วนคุณเธอน่ะก็ บุกเก็บหมดนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมพวงสวยๆแต่ว่ามันก็เน่าหมดนะจ้ะนี่มันเน่าหมดนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่เขาบ่เอาหลายนี่สองสามกอกอะ เต็มถาดแล้วพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แต่ต่างชาติเยอะมากเลย รวมทั้งตัวเราด้วยนะคะต่างชาติ นี่ค่ะ นี่นะคะเยอะมากเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ได้จ้ะพี่น้องค่ะมันก็มันหล่นนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมันหล่นนะคะมันร่วง นี่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้กองกันอยู่พี่น้องจ้ะ กองกันอิ่มติ่มแบบนี้แต่ว่าเน่าค่ะเน่าเด้อจ้ะ เห็นปะ เห็นไหมคะแต่เน่านะคะ เน่าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะนี่ เห็นปะ น่าสงสารชาวสวนกันยังว่ากว่าเขาจะได้มาเด้อจ้ะ นี่นะคะ ถ้าฝนตกอีกรอบนึงจบค่ะ จบเด้อค่ะ นี่ค่ะถ้าฝนตกอีกรอบนึง ก็จบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาซิมต่อดู กินเลยนะคะพี่น้องค่ะ กินกินกินไอ กินในสวนเลยล่ะค่ะนี่ได้อจ้ะ อืม สะอาดนะปลอดสารพิษจ้ะ กินไปเก็บไปซิมไปจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> ไปไปเบิ่งกันต่อพี่น้องค่ะไปเบิ่งกันต่อจะพาเก็บต่อจ้ะ แต่ปีกายนี่มาสองคนก็พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยแลนหนีฝน นี่ค่ะ เอาก็ค่อยๆเก็บเนาะ นี่จ้ะจ้ะพี่น้องค่ะ จังเขาจังเฮาแหละเนาะลังเทือ เฮากะอยากได้ผลผลิตดีๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็เก็บไปนี่เด้อ นี่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก เขาก็จะหาแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะแต่ก็เอาบ่หลายนะคะมื้อนี้เพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ก็จะกินอยู่คนเดียวเอาไปหลายเดี๋ยวมันก็จะเน่าได้จ้ะเดี๋ยว ถ้าเรากินหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ นี่ค่ะมันก็แพงอยู่เด้อค่ะโลหนึ่งกะสี่สิบกว่าโคนหรือสามสิบกว่าโคนนี่แหละค่ะ นี่ซ้ำนี้เขากะจิพอละ แซ่บเวอร์บ่ต้องกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะนั่งกินมันแต่ไอสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะเห็นบ่พี่น้องจ๋าเน่า เน่าค่ะเน่า อันนี้ค่ะเบิ่งดูจะเอาลูกแบบนี้ไปจิ้มเกลือคือจิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูจะซิมเบิ่งดู อืม นี่ค่ะ เก็บมันสิไปจิ้มเกลือจิแซ่บบ่เดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อเขาบ่เคยกิน อือหือ แซ่บกับบ่เปรี้ยว อืม กินตายอย่างนั้นเนี่ย อืมนี่ได้แซ่บพี่น้องค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งทั้งผู้นี่พี่น้องจ้ะเห็นบ่ นี่สวน <laughs> เยอะเกินมันก็เยอะเกินนะคะ นี่ได้จ้ะ หลายอีหลีนะคะพี่น้องค่ะ เยอะมาก เยอะเลย ทางนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ เราก็เก็บได้สะดวกหน่อย เพราะว่าเด็กๆ เด็กๆก็จะเดินไปทางนู้นกันหมดแล้วนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าของเดนมาร์กเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไอสตรอเบอรี่ฝรั่งเดนมาร์กก็คือช่วงเดือนนี้ก็เดือนหน้าจะอร่อยมากนะคะ ที่อร่อยมากเพราะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ดินนะคะ น่าจะเป็นที่ดิน ดินเขามันดีแล้ว สตรอเบอรี่เขามันหวานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หวานมากนะคะก็เก็บไปคันบอลมาระวังมันกับเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นก็แพงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ เก็บไปนะคะ ถ้าไม่ระวัดมันไม่ระมัดระวังก็เพลิน เพลินก็แพงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว <laughs> อืม อร่อย อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู อืม อร่อยนะครับ ทุกคน นี่จ้ะ อร่อยสุดๆ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม สวยค่ะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ ก็เฮากับพอแล้วเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็สตรอเบอรี่เต็มกะละมังเลยนะคะค่ะสาวพิจิตรต้องบอกว่าขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวพิจิตรด้วยนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายด้วยจ้า โชคดีอยู่ดีมีแฮงด้วยจ้า